สวัสดีครับผม วันนี้ผมวีซ่า วี พี ฮะกำลังจะมาบอกว่าจะมีกิจกรรมจาก Speed Line นะ จัดแข่งขันประกวดแม็กใสแบบใสทำสีสไตล์ของคุณในคอนเซปต์ Old Style ครับ เป็นแม็ก clear แม็กนะฮะ ลักษณะก็เป็นอย่างนี้ครับพ่นจากด้านในเหมือน body ใสนะ หรือถ้าคุณจะพ่นจากด้านนอก หรือจะพ่นในส่วนไหน จะกั้นลายแบบไหนสไตล์ของคุณนะ อันนี้ไม่มีข้อกำหนด เกณฑ์การตัดสินง่ายมากนะ เราดูที่ความครีเอทีฟนะ หรือพูดถึงความคิดสร้างสรรค์ของงานนะ เราดูที่ความลงตัวนะของชิ้นงาน เราดูที่ความสวยงามทั้งหมดของชิ้นงานนะ ส่งผลงานให้เรานะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้นะ ส่งมาที่สตูดิโอเดี๋ยวผมจะขึ้นที่อยู่การจัดส่งข้างล่าง แล้วชื่อของคุณ ชื่อผลงานของคุณจะจัดแสดงในงาน auto salon ของ rct สองพันสิบสาม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ สามสิบ ตลอดทั้งงานวางบนขา stand สุดสวยรุ่นใหม่ล่าสุดนะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแชมป์การพ่น body ใครที่เป็นอู่การพ่นสีอยากจะเชิญชวนนะ เข้ามาร่วมประชันเข้ามาร่วมประกวดหาแชมป์ที่เป็นสุดยอดการครีเอทีฟสีลงบนแม็กฮะ รางวัลที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม จะได้รับเป็นรางวัลเงินสดนะ สามพัน สองพัน และ หนึ่งพัน และของรางวัลที่เป็นของจาก Speed Line นะ ก็ สามพัน สองพัน และ หนึ่งพัน ตามลำดับเช่นกันนะ พร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศสำหรับแชมเปี้ยนเท่านั้นนะ การจัดส่งก็ง่ายมากฮะ เพียงแค่คุณมีแม็ก Speed Line Clear ตัวนี้นะ ย้ำนะว่าเป็นรุ่น clear หรือว่ารุ่นใสเท่านั้นนะ ส่งทำสีให้เรียบร้อยแล้วส่งผลงานมาที่เรานะ ก่อนวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้เท่านั้นนะ แล้วพบกันในงานนะ rct สองพันสิบสาม ที่เมืองทองธานี ยี่สิบถึงสามสิบ แล้วเรามาดูกันฮะว่าใครจะได้แชมป์ประเทศไทยกับ Speed Line O Style สไตล์ใครสไตล์มัน ขอบคุณมากครับ